ทำไรทำไร
ทำได้ความดีใจของเจ้านะ
ถ้าอนาคตมีก็
ดีใจแฮง
ดีใจแฮง
ซื้อขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมา
เลย
ต่อไปอนาคตอาจจะใช้ iPhone แล้วขับ 50,000ก็ได้
ยิ้มไม่หุบ
ยิ้มไม่หุบ
นะ
ใส่แล้วฮะขนาดยังบ่ทันลิ้นได้ยังยิ้มก่อนเลยแสดงว่าโทรศัพท์นี่อารมณ์ดีอะนี่ เนาะ
ใช้บ่าวเมฆบ่าวเมฆก็เรียนมาสูงน่ะ
อ่ะ คืมพาคืมฝนอีกพี่น้องเนาะ กับทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าสิเป็นทางพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยต่างประเทศเฮา
บ่าวเบียร์ก็เรียนมาน้อย
ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมุกดาวันสาวลาวคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ขนาดพ่อลูกยนก็ยัง สล็อตยังถูกเลย
พบเจอกันมื้อนี้ก็อยู่ที่บ้านน้องปลาคือเก่าเด้อเนาะตอนนี้ก็ทางพอกรทำมาฮอดไปที่ห้อยไปเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งไปส้มนำกันก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางน้องๆเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่ ข้าวของเพิ่นซื้อมาก็หลากหลายเลยพี่น้องเอ้ยโดย ปาโท ได้หยังหลายสิ่งหลายอย่างแท้เนาะ
เออ
เอาดีก็อยากได้
เอ้า <laughs> อันนี้เราอยากได้ของเธอ
อันนี้ก็อยากได้น้ำโม่นี่
เลย
น้องเฮาของปูด
อ
โอ้
ื
เอามาแก้
ม
ยังมีแต่นะ
ฮะสงสัยได้นะเอ๊ะ
น้องไอตอย
โอ
เอาแม่ประตู
้ ปา
ของน้องปลาไม่ได้เครื่องสำอางบ่
โท
ฮึบ
ก็สำอาง
ฮึบ มูน อ๋อ
ปา ตัวนี้แห้งคักตัวนี้
อืม
เดิน
เออตัวนี้ของแม่นี่
นี่จะเกิดสะพาย
ของเฮาเลย
ของน้องติ๊ก
เฮานะ
สบู่เนาะ
ดูหาปองหนึ่งดูหาปองหนึ่ง
เฮา ของเฮาบ้าง
ตรงนี้
เฮาปองหนึ่ง
ยังเฮ้ยสีแดงมันก็สาวไปนี่เนาะมันต้องมีแต่เครื่องสำอาง
ตัวนี้ลูกของมึงลูก
ยังน้องปลานี่นะ
บ่น้องอะไรน้องอันนั้น
นี่เหรอโคลตินนมแพะ
โดย
นวดผม
ผมเพราะน้องแพ้นวดผมผมนิ่มบ่
อ่าไอติ๊กอันเฮา
เอา
ยอดผมเฮา
เอา
บ้ากดไลน์
มียังของไผซะตัวนี้
มาเตี้ย
อันที่เรือนี่ใช่ว่าของข่อยจักจะบอก
น้องไอติ๊กอะไรน้องไอติ๊ก
เออ
เอา ยังจ้ะ
อ่าโต
แก้วน้องติ๊กแก้วยังอยากเบิ่งเด้
น้ำหอมบ่ หอมคอร์ฟิวอ่ะ
เดี๋ยวไปบ้านรุ่นก่อน
ตัวไหนวะ
ไปประมาณแล้วเนี่ย
เดี๋ยวไปทีละอย่าง
นี่แหละ
ตัวนี้บ่
มาจ้าจ้าจ้า
มาเบิ่งกัน
เจอโทรศัพท์
แม่นบ่
ขนมก็นม
ไม่ยากนะ
นมน้องหนูเนี่ย
เอามาบักต้อย
อันนั้นของ
เลือกใส่แล้วบ่
ไม่ยากน้องปลาเจ้าคือยาว
เลือกแล้วเลือกแล้ว
โอ้เรียบร้อย
หลอดได้
อันนี้ของพ่อมาดูมา
โอ้พ่อจะเอาไปให้น้า
จะ
อืม
บ่าว
ต้องแนวแต่งหน้าเพิ่
โอเคจ้า
อันนี้เครื่องอ้าว
นพี่น้องเลย
ดูใส่ในห้องน้ำ
เอาเนี่ย
ใส่ในห้องน้ำครับ
อันนี้เครื่องของน้ำน้องปลา
เครื่องใช้ในเฮือนบ่ตัวนี้
เนาะเป็นถาดเช็ดตีนแล้วก็น้ำยาขัดห้องน้ำ
เสียงติ้งใครวะ
วันนี้ก็เดี๋ยวไปนำพอกรก่อนพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าเพิ่น สิไปหาทาง ไปได้ไหมอ่ะพ่อ <laughs>
รู้ป่ะ
เอ้ยระวังลื่นนะคะพ่อ ฮะอะไร
ไอ้ตรงนี้มันพอทน ไปใส่ผ้าใบก็ไม่รู้สาที่มาจะ
ตายสบาย
เจลองไอ้นั่น เจไอ้อะไรล่ะใส่รองเท้าใหม่มาสักหน่อยโอ้เอาไปขึ้นบ้านใหม่จะไปืป่ะ
อ ม เอาระวังระวังได้พ่อ
เนี่ยทุก
โอ้ยพ่อระวัง
รอด
อันนี้คือเพิ่นจะไปหาพี่ณเดชน์เนาะ
พี่รอด ชอบได้นานี่ชอบนี่มันชุดในนานี่
ของฝากของ จ้าพ่อ
นี่ก็คือคันตังที่เหลือนี่จะให้ประตูจะไปสั่งดินมา น่าจะเป็นหลังบ้านไม่เอาคืนหรอกให้ผมตรงนี้
อ๋อ มาถม
แล้วก็ฟันไอ้พวกนี้มันไม่มีประโยชน์อะไรนี่กินได้ไหมนี่
ไม่ได้อะพ่อ
ไม่ได้ก็ฟันออกครับภูมิทัศน์ให้มันสวยงามหน่อย
อ๋อ ปรับพื้นที่ เอาดินมาถมมันเป็นหนองเนาะ
เด็ด
พ่อไปทางนู้นได้ไหม ทางต้องไปทางนี้อะพ่อ ได้ไหมทางนู้นอะ
ฮึบฮึบฮึบ
<laughs>
ไหนน้องมานี่มานี่
ไม่ลงให้น้าละบ่
เนี่ยประจำเลยเนี่ยอยู่ในคลิปดูประจำนั่นนี่
จ้าพ่อ
เนี่ยรอยช่างทำไม่ละเอียดเนี่ยขัดมันไม่ออกง่ายๆนะ
<laughs> จ้าพ่อ
มันไม่ออกง่ายถือว่าช่างฝีมือได้แค่นี้
ใช่ ไป
เดี๋ยวก็คุณเจ
ไอเดช ไอเดช มาพี่หน่อยเด้อ
เอามาทั้งสองคนนั่นแหละ
นั่งในบ้านไหมอะพ่อ
นั่ง
ใช่เพราะว่าเหนื่อย
ขออนุญาตจากบ้านเด้อ
<laughs>
จักเงินใคร
แค่เขาไอเนี่ย ปักตะปูไว้ให้แล้วน่าจะไม่หลุดง่าย
ขอบ อันนี้ทำไมเป็นสีแดง
อ๋อ
พอเกิดมาที่จริงน่ะ
จ้ะ
ไอ้ตรงนี้น่ะไม่ต้องตัดใส่ก็ได้
อ๋อ
เอายาแนวมาใส่มันก็ขาวแล้วนี่
ใช่
ที่ทำให้สวยตรงนี้มันก็เลยออกมาแดง
ใช่จ้ะพ่อ
ที่มองเห็นนะเห็นด้านนี้
อ๋อ จ้ะ
นี่เอาทาเรามาทาแล้วมันก็หายสิ
เออ
จังไดล่ะพ่อ
จ้ะ
ผ่านบ่พ่อ
ผู้ตรวจงาน
พูดตัว
80%
80%
เอ้า
20% ไปใส่
ไม่ได้
20% ไปไหน
ไม่ได้20มันไม่สม
ล็อกอยู่
ที่จริงน่ะมันจะต้องอยู่ด้านนี้เนี่ย
แม่น
ต้องเป็นเบื้องขวา
นี่ ต้องอยู่นี้ แต่ทีนี้น้องปลาเขาสั่งมือไหนก็ได้ถ้ามันเปิดไม่ได้ก็อย่างนี้
อ๋อ
เนี่ยตัวปูกระเบื้องกับตัวในบ้านมันลดหลั่นกันได้
ใช่
ไอ้ฝั่งเนี้ยมัน หนาสัก
เพียงกันเลยเนาะ
ขนาดนี้ได้ไหม
ครับพ่อ
แล้วก็ข้างนอกก็เหลือครึ่งนึง
ใช่
แต่น้ำฝนก็ไม่กระเด็นเข้าไป
ใช่
อันนี้น้ำ
ถ้าใช้สมองนะ
ถ้า ฝนตกนี่สาดเข้าไปโอ้
อันนี้ไม่ได้
สาดได้เมื่อวานเนี่ยสาดเขาเลย
คือ
<laughs>
น้ำมันไหลเขาเลยเนาะมันเพียงกันเลย
เอา
อ่ะทั้ง
สามีมาด้วยเพราะจะแนะนำมือถือ
บาวเดชเพิ่นสบายดีเด้อ
สบายดีเด้อ
สบายดี
เลย
โดย
นี่สูงเท่าไหร่เนี่ยหรือเจ้าของสูง
อ่ะ
เนี่ยเวลาเปิดแล้วก็ออกมาออกแล้วนี่ เห็นยากตรงไหน
บอกว่า บอกว่า
นั่นน่ะ
ออกแล้ว
จริงๆน่าจะให้ซื้อไอ้ตัวนี้มาล็อกหน่อย
นี่
มันจะมีตัวนี้ล็อก
อ๋อที่ติดกันกระแทก
มาเกาะ ยิงเข้าไป มาเกาะมันก็อยู่นี่ ลมมามันก็ไปไหนแล้วดึงก็ปึ๊กมา
จ้ะ มัน
นี่ไอ้ตัวนี้มันไม่ได้
ไม่รู้ว่าที่ลาวมันมีไหมอะพ่อ
กลัวจะไม่มีนี่แหละตัวนี้น่ะไปถ่ายรูปไว้อยู่
ใช่ เพราะว่าตอนนั้นที่มกไปทำบ้านน้องโบก็
ไม่มี
เขาฝากมาจากฝั่งไทยเลยอะ
นั่นแหละ แต่ก็ไม่ได้ถามราคา
อยู่ลาวมันบ่ค่อยมี
ทีนี้เวลาใช้เครื่องมือมันต้องมีสว่าน เจาะปูนนี่ต่างหากซื้อมามันเจาะปูนนะ
ใช่จ้ะ
ไอ้สว่าน จริงน็อตนี่มันอีกอันนึงมันมีหลายสว่านไม้สว่านเจาะปูนชนิดกระแทก
จ้ะ จ้ะ
สว่านไขควงนั่นแหละไอ้ เรื่องง่ายๆ ไหนล่ะอีกคนนึงอ่ะ มานี่ดิจะเอานี่ให้ ฮะ มันจะปลดล็อกไม่ได้เนี่ยเอาเนี่ยไปปลดล็อกเอาเองเนี่ย
อ๋
ถ้าได้
ทำได้เป็นไหม
อ
โอ
เนี่ยเอา
เอามานอกพี่ได้บ่เออมานอก
้ได้ยังน่ะ
เดี๋ยวจะบอกให้วิธีล็อกปลดล็อก้
พี่มานอกพี่โอ ย
จะไปแก้เอง
พอก่อนมารอบนี้มีของ
ไอ้ถังสีมันใช้ทำอะไรนี่
มีของมา
มาให้น้าบ่าวเลยมื้อนี้
เต็มไม้เต็มมือเลย
นี่
ยังเด้ยังเด้บัดนี้
อันนี้ไม่ได้ใช้เอาไปทำคิดเลขเฉย
บ่
จิ้มเด้อ
เอ้ยบ่ใส่ก็ได้ดอก
เกิมเมื่อกี้นี้ชุบขึ้นมาทางไหน
อันนี้เข็มจิ้ม
เลย
อันนี้นม นมขนมแล้วก็ ปลา อันนี้มันกดตัวปุ่มกดมา กูเอาสายชาร์จมาหรือเปล่า
เอา
ลงไปเอาอีกแล้ว เอามา
อืม
นี่แล้วเนี่ยเปิดมันเปิดปุ่มนี้กดแรงๆมันจะออกมา
ล้างเครื่องไม้เพิ่นเนาะ
เดี๋ยวจะให้ตัวมันจะเป็นตัววิธีปลดวิธี เครื่องหมายปลดล็อก เดี๋ยวดูก่อนมันจะเอาเจ้าของมานี่
อืมเดี๋ยวโทรศัพท์ใหม่
เอ้หนูปลาอะไรต้องไว้ทีหลังทำไม
อะไร
โทรศัพท์ใหม่ร่างเก่า
สงสัย สายชาร์จไฟไม่ได้มาว่ะ
เอาจนสิเป็นเก่าเพิ่นแต่ใหม่
เอ้ย
<laughs> แม
เฮา
น
เอามาอยู่นะ
โอ้ได้ส่ำนี้ก็ดีแล้วถ้าข่อยก็ดีใจได้ข่อย้ส่ำนี้เนาะ
โอ
เดี๋ยว
<laughs> เพื่อสิได้เนาะ
แม่น
สวัสดี
พ่อก็บ่มีอีกจักเครื่องบ่ เ
อืม
สายชาร์จไฟลองหา
พ่อ บ้านนะผ่านหรือไม่ผ่านถ้าไม่ผ่านพรุ่งนี้ทำใหม่
เอ้า
บ้านอ่ะเขาไม่ใช่สั่งก๋วยเตี๋ยววันเดียวได้เวลาเดียวได้
เนาะ ไปแล้วกันหนึ่งนะเขาดังนี่
ผ่านแล้วงาม
ใส่รหัสอยู่บ่
บ่ผ่านก็ผ่านเอาเด้อ <laughs> มันแล้วแล้ว
มันเลิก
นี่นะ ปัดขึ้นปั๊บ
โอ้บ่แม่นว่าผู้
สามเหลี่ยม
ฮะ
มีเฮ็ดใหม่เฮ็ดเฮือนเพิ่นว่าเพิ่นเซ็ตเฮือนน่ะผ่านหรือบ่ผ่านเพิ่น
นี้อันนี้อันนี้ มันจะเปิด
อ๋
อันนี้เครื่อง
ว่าเพิ่นถู
อ
ยังไม่พร้อม
เฮือน
เอาบ่
ใช้งาน
เออถูบ้านน่ะผ่านหรือบ่ผ่าน
ซิมมันยังไม่มี
โอ
ว่าซั่น
ถูเรือน
้
ถ้าบ่ผ่านเนี่ย
บ่
ไอ้สี่เหลี่ยมตรงเนี้ยตรง
พรุ่งนี้เพิ่นสิเฮ็ดใหม่
โอ้ความหมายไว้นั่นบ่
มุมน่ะ จำได้เนาะ
เอ
กดสีแล้วเปิด
คิดว่าจะเฮ็ดบ้าน
อ
ใหม่ตรงนี้อาคารเจ้าของ
ใหม่อีกนะ
บ่เพิ่นอยากถามว่าผ่านหรือบ่ผ่าน
ทำ
โอ
ที่ว่าเพิ่นมื้อวานนี่เพิ่นถูเด้
้ โอ
เพิ่นใส่
เมื่อ้เช้านี่ก็ถูอยู่แล้วนะ
อันนี้มันยังอยู่เดี๋ยวให้มันดับนานๆก่อน
ฮะมื้อเช้านี่ก็ใส่แต่เด้อพู
ว้า หากสมุนกันเนาะเที่ยวแต่ขึ้นมาหานะ
มันจะมีสี่จุด 1 2 3 1 2 3 1 2 3
สบายดีเด้อ
สบายด
2 กับ 3ตรงนี้2
ี
โดยสบายดีเด้อ
กับ 3ตรงนี้ ดึงตรงนี้มา
ยังอ่ะ
อันนี้มานี่
มันดับอยู่ดอก
อันนี้เจ้าของไม่ตั้งโอ้มันทำไมไม่ดับ
มันนำไปตั้งใหม่แล้ว
เดี๋ยวให้มันดับมันดับเองก่อน
อืม
ตั้งบนครับว่ามันดับ
ปิดไว้น้ำหนึ่งก็เปิดขึ้นค่ะ
บ่มันดับเองมันยังล็อกได้
เครื่องใหม่บ่
ให้สายชาร์จก่อน ให้สายชาร์จก่อน
ป้าของแท้แน่นอนตัวนั้นเนาะ
เครื่องไปเอาทีหลัง เฮ้ย กระเป๋าตัวนั้นไม่เอามา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นแน่ละมือ
ดูไปเอากระเป๋าตัวนั้นมันไป มันจะมีไอ้อะไรล่ะ
ใส่หมวยไว้นี่
เขาแถม
เออในมวยก็ได้
อ่ะ
เลยหมวย
เอากระเป๋ามาให้พ่อหน่อย
เอาธงได้มาให้แน่ธงแดงๆธงบนพอกรฮะธงพายลงงานได้ก็หล่นนะ
นี่บ่หยิบนะ เอาไปเขียนหนังสือ
โอ
โอ้ยเอ้ย
เขียนชื่อตัว้เองให้ถูกต้อง ลอลิงลอลิงสระอี
ว่าอะไรหนังสือ หนูไม่ได้เข้าโรงเรียนหนูก็เลยจ่ายให้พวกที่เข้าโรงเรียนไปหมดแล้วจ่ายให้เด็กเขาปึ้มนี่คืออะไร
ไม่ใช่ อ๋อใช่อยู่ เราก็มีกระดงกระดาษแล้วก็เอามาเขียน ชื่อตัวเองนามสกุลให้ถูกเพราะว่ามันต้องไปเซ็น
จ้ะ
ชื่อหนูปั๊บ
เกียมพร้อมทุกอย่าง
ทีนี้พอเจ้าหน้าที่เขาถามว่า คนทำบัตรถามว่าเอาเขียนภาษาอังกฤษให้หน่อย
อันนี้นะเขาเป็นเขียนภาษาอังกฤษเขียนจบภาษาอังกฤษบ่ได้
เขาให้บอกเขาว่าเขียนตัวอะไร
ใช่
เอ๊ะได้ไหมทำได้ไหม
ยังบ่ล็อก
ยังไม่ดับ
ปิดไว้โดน
ยังบ่ล็อก ว่ามันล็อกวะ
รถ
เดี๋ยวมันคนละหน้าคนละหน้า
รถข่อย รถข่อยมันน็อก
หากนมาฮอดบ่สะบัว
หาก็มาฮอด
รถสะบัวเนาะพี่น้องเอ้ย
ตอนนี้กำลัง
แม่
อันนี้คุยกันเนี่ย
เอาโทรศัพท์ ให้บ่าวเดช
โอ้เพิ่นเอาโทรศัพท์มาให้น้าบ่าว
อ่ะ
โอ้
ได้บ่
ให้ระบายเครื่องหนึงบ่
มันจะมีอย่างเงี้ย3 1 2 3 1 2 3 1 2 3ก็ดึงอันนี้ขึ้นมาโอ้ย
แต่ข้อยว่าเห็นน้ำมือเพิ่นนี่เครื่องหนึงจักเพิ่นสิให้ไผวะ
ใหม่เนาะเครื่องเนาะ
เพิ่นเอาออกอ้างอยู่นะ
นะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ้างอยู่ค่ะบ่ฮู้ว่าเป็นไผ
แล้วก็อันผู้ยืนค้ำแอวกับเดือดดน
เนาะคอยเบิ่งอันนี้นะบ่าวอันนี้นะ
อันนี้มันของจีน ของจีนแดง ของจีนนั่นแหละ
โอ้
อันนี้บ่
กระเป๋าอย่างนี้บาทนี่
ใหญ่แค่เนาะ
เอ้ยลืมไอ้นั่นจริงๆเลย
เอาน้องมวย สบายดีลูก
สายชาร์จมาแล้ว
ไป
เอาเจ้าบ่อยากรุ่นน้ำเพิ่นบ่น้ำมือน่ะแต่ไปรุ่นน้ำน้องปลาก็ลูก
เออนี่ อันนี้มาหานี้อันนี้ลงมานี้
โอ้ยนะบ่าว
เออ
มันคือโตอหย่างนี้
เออมันต่อกัน
เออ
เปิดละ
นั่นแหละ
เจอแล้ว
ถ้าบ่จื้อ
เจอแล้ว
ไม่เนาะ
ใจเย็นใจเย็น
Happy birthday โอ้ยัง
น้องปลา
หัวเนี้ยเอาไว้เสริมสวย
สบายดีนะแม่ลูก
สบายดี
สบายดี
เอาไว้เสริมสวยเวลาหวีผม
น้องปลา
โอ้ย
หวีให้มันโปก
ว่าเราก็ดีใจได้พอมี
เขาไม่ให้
แม่น
ของมาฝากหลายแล้วตื่นเต้น
เขา
เด้อเดียวน้ำทงก็
ไม่ให้นั้น
เต็มทงเลยเนาะ
อันนี้คล้ายๆจะเป็นมือจับมือถือเวลาจะทำคลิปอะไรเนี่ยมันมีมันอยู่
อ๋อ
อันนี้บลูทูธ
อืม
เช้า
อันนี้ ไอตัวนั้นไม่ให้เด้อ
จ้า
power bank หนูมีแล้ว
จ้า
ก็ยึดไปใช้ตัวนู้น
หนูมีแล้ว
ส่วนมาก
พอยึดตัวนั้น
โอ้
ขึ้นรถทัวร์น่ะมันรถทัวร์กับซัมซุงมันมีเสียบคนอื่นก็เสียบได้หมดแต่ซัมซุงเสียบไม่ได้
โอ
อันนี้
มันเป็นตรงนี้นิดนึงนี่ตรงเนี้ย
้
นี่แหละอันเนี้ย เนี่ย
เครื่องใหม่เลยเนาะ
เขาเอาใส่อะไรเขาช่างเขาทำอ่ะเขาทากาวแล้วก็ยัดลงไป
ไฟสามมีสามมีสองสาย
เวลาโจมันโชว์สีอันนึงเวลาเปิด อันนี้อะแดปเตอร์แปลว่า หัวชาร์จ เหมือนพ่อแหละ
น้องปลา
เหมือนกันเลยเนี่ย
น้องปลา
ไหนล่ะ
มาดูที่หนัง
ไปหัวชาร์จเจ้าของ
เชิญ
เพิ่นบ่ยอมลังแล้วเพิ่นมีของรุ่นเด้แน่
อ้าว
หัวชาร์จเจ้าของไม่ใช่อันนี้นี่
น้องนาบาว
เอาของพ่อไปไหน
แม่นบ่
นี่พ่อจับยื่นมาให้หนูอ่ะของพ่อเปล่า
อันนี้ของพ่อ
แม่นบ่
อันนี้อะแดปเตอร์ นี่หัวเดียวกันนี่ เดี๋ยวนี้มันจะเป็นสีนี้หมด โอ้ยไม่ได้แกะเลยเนี่ย ซื้อตั้ง10,000 กว่าบาทก็ผ่อนได้ไม่ได้
เอ
ตอก
เดี๋ยวเวลาเปิดมามันจะเป็น
อ
ชื่อพ่อผ่อนอยู่
จ้า
เดี๋ยวแล้วหนูก็เลื่อนขึ้นไปข้างบนแล้วก็กดจะเข้าไปอีก
จ้า
ปกติ
ติ๊กตอกติ๊กตอกน้องมวย
18 เดือนก็หมด
น้องปลา
นี่อะแดปเตอร์
ไปฮู้แล้วก่อนนะ
ตัวเดียวกัน
ออกรถหลังคา
ยิ้มแน่ยิ้มแน่
สายอยู่ใน
ข้างยิ้ม
อย่าพูดได้
ดีใจ
สายอยู่ในนี้ สายมันน่ะ
บ่เพิ่นยิ้มในใจเด้
นะโอ้พอดีแล้วค่ะ
โอ
น้องปลาน้อง้ปลา
นี่อะแดปเตอร์
มีเฮือน
อันนี้ไม่เอาแล้วมั้งเนี่ย
อะไร
แปลว่า คันสิยิ้มแห้งมันจะนั่นโพดนะเฮ็ด ฮุบเอานะตอนนี้
เอา สายอยู่ในนี้ สายอยู่ข้างในนี่แกะออกมา เปิดเดี๋ยวค่อยเปิด
สายสายสาก
เหมือนกันหัวเนี่ยหัวเดียวกัน
โอ้
ชาร์จมันชาร์จที่25 บาทบางอัน
ใช้ช้างมันมีสองสาย
มัน 45บาท
วันนี้พ่อก็ได้ของมาเซอร์ไพรส์น้องปลาหลายๆ
สองสายสาย
เอ้ยไม่ใช่
อย่าง
จะนักจะเต็มได้
ไม่ใช่หัวนี่มันอ๋อใช่ใช่ใช่
จะนักจะเต็มหรือว่าทางพ่อได้
ใช่ใช่หัวนี่
มีของมาเซอร์ไพรส์ทางน้องปลาเพิ่นมื้อนี้
เออนั่นนะ
แล้วทางระบาวได้จากเครื่องใหม่บ่ตัวนี้นะ
ถ่ายสองด้านได้เลย
ฮะ
ถ่ายได้ทั้งสองด้าน
ใหม่หยอกเนาะใหม่ได้เครื่องนี้กัน
โอ้ พอได้ใช้ได้
ใส่ได้หยอกเนาะ
ใช้โทรน่าสบายไม่ใช่มันอยู่ตรงไหนไม่รู้กันเลย นี่มันการที่โทรไม่ได้เพราะเครื่อง เอาไปเปลี่ยนหน้าจอค่อยโทรได้
เอาออกไม้ได้ป่ะคะพ่อ
ฮะ
ออกไม้ได้ป่ะนี่
ถอดด้ามหลายวันนะ
โอ
หลายวันแล้ว
้ โอ้มาหลายวัน
ใหม่คือเรา
น้องปลา
สีอะไร สีม่วง
น้องปลาใส่เป็นอยู่บ่
รู้สึกว่าระบบกับตัวของพ่อมันไม่ค่อยจะคือกันเท่าไหร่ ยิ่งใหม่ในรุ่นอันนี้มันรุ่น 5G เก็บไว้กล่องนะอย่าไปทิ้ง
ยังไม่ได้ทิ้ง จะซัก
ได้แล้ว
เต็มแล้วเนี่ยนะ เอาอย่าไปบีบ ไม่ มันมีตัวนั้น
เปิดได้ไหม
เปิดได้
ใบยังไง หลายใบแท้
อ๋อมันไม่มีขาซิมมาใส่
อ่ะสังขยะใส่
เอาซิมหนูอันเก่ามาใส่ก่อน ลองดูก่อนแล้วก็ถอดไปตรงนี้
ไม่ได้กินข้าวเช้านะ
ป้ามันจะเป็นข้าวอันนั้นได้นี่เนาะ
ข้าวบ่ายเด้ช่วงนี้
เป็นข้าวบ่ายแล้วเว้นข้าวเที่ยง
ว่าทางเพิ่นนั่น แต่งผ้าขาวด้วยเพราะว่ากับข้าวเขาชื่อมาแล้ว
มีแต่ว่าเอาแต่งแล้วก็เมื่อนั่งกินอยู่เพื่อนน้องเตี้ยหมดแล้วบอนเคยนั่งเพื่อน
แม่
บ่แม่นใช่นั่น
น้องมวย เมื่อบอกให้อันเอติกแต่งผ้าขาวไปลูก
แต่งแล้วนะ
แต่งได้แล้ว
ค่อยให้ป้าค่อยแต่งเลย
แต่งได้เรียบร้อยแล้ว
มีแต่ว่า
ให้พ่อมากิน
พ่อเพิ่นมากิน
ใส่ชามันมีเลยเหรอใส่ชา
นี่ใช่เดี๋ยว
เพิ่นยังบ่อยากนี่
ไม่ใช่
สายเฮา
มีอยู่สายหนึ่งกิน
เต้นลูกสาวอยู่
หัวลืมนี่น่ะ
มัน
นี่มาจับใส่แล้วนะ
เนาะ
โอ้เด้อ
เดี๋ยว
แค่นั้นมันก็ได้แต่นี่ก็ได้
อยู่พื้นกระเป๋าเจ้าพ่ออยู่พื้นก้นกระเป๋าจ้ะ
มาจับยัดอยู่แวบๆนะ
อืม
มีอันนั่นบ่มีสาย
ยังไง
หัวจะลืมนี่นะ
พ่อ
จ้ะ
ยังมัน
อ๋อ อันนี้เห็นแล้วปัดหนีเอาวางลงวางก่อนเอาเข็ม มันหายละ
โอ้ยสีสันจะเป็นงามคือคนเนาะ
เหมือนกับมันต่อ
นี่สากนี่มีสายเป็นนี่บ่อึดดอกสาย
เรียบร้อยนั่น
น้องปลามักซีบ่ลูก
มัก
อ๋อสีงามเลย
ทีนี้มันจะไม่มีเฟซ
งามแฮงเด้อสี
คำเดียว
มัก
เลยน้องปลาว่าสีนี่งามที่สุดแล้วเนาะ
หยิบใส่แล้วนะนี่ไงที่ลืมนี่นะ
ลืมไปได้
สงสัยยิบของเจ้าของใส่แล้วละมั้ง
อ้าว
จริง
สายแวดมันหลายคนเนาะพอเนาะก็เลยเดี๋ยวลองลืมมัน
เตรียมไว้ตั้งหลายวัน ยังลืมเลย ถือไปถือมาน่าจะลืมมีทรงนี้แหละ
ไม่เค้กกล่องเขาเพิ่นซื้อมาให้ทางน้องปลาเฮ็ดช่อง YouTube พี่น้องเลย
ของเจ้าของมีไหม มันตูดในเนี้ยมันแหลมใส่ได้เท่ากันเนี่ยนะ
เพราะว่ามันถือกันก็ใส่ได้เบิดพอ
เข้ากัน
นี่สายมันมีลายได้
แต่ อันนี้มันแค่10 วัตต์ ของใครใครใช้10 วัตต์
โอ้ยมาหาเสียบน้ำนี่ลายหน่วยอยู่
น่าจะ บ่น่าจะบ่มี
มีไปสักอันดูไอ้ตัวนั้นดิ
มีบ่
ใส่สากอะไรนี่
ออกมา
เสียน้ำนมมวยเลย
ลองดูสิ ดูหัว
ใส่แห้งลายก็บ่ได้เลย
ไม่ได้
เพราะว่ามันรับแค่10 วัตต์
มันคนละอันนี้พอ
ทางเบาเดชเพิ่นก็ได้เครื่องใหม่คือกันเนาะว่าตะสองนาบ่าวหลาน
ทั้งนาบ่าวทั้งหลาน
แม่น รับโชคสองสั้นเลย
เก่าจากไหนมาใหม่แถวนี้
หยังก็อย่านะ
พอใช่แล้วใช่ไหม ใช่ได้ใช่ไหม
อันนี้จะเป็นซัมซุงรุ่นเก่านะ นี่ตูดมันนะ
มันจะถูกของบ่ถูกของ
มันเข้าไม่ได้
ตัวโตน้องพอคนน้อยเด้
ใช้ได้อันไหนก็ได้ อันนี้มัน ถอดเอาจากอันหนึ่งไปแล้วนั่นน่ะ
นี่ของเขาหมดแล้ววะ
สากไว้ก่อนป่า
โอ้มันอันนี้ไม่ได้ถอดไอ้นี่อ๋อ
98
เต็มไหม
เต็ม
เอาชาร์จแล้วเก็บไว้เฉย
บ่ลูกเอ้ย
ชาร์จเต็มร้อยแล้วก็เสียบไว้ตั้งหลายวันเป็นอาทิตย์นะ
แบบ
ในสายของแม่
หลายชั่วโมงสินะลูก แบบคนไหนก่อนนะแบบว่าเครื่องถึงมันสิลายกระสากไว้เด้อ
แม่นแม่นแม่น
ก็เสือสากไว้ก่อนก็ได้ดอก
อันนี้เอา
เอาก็เป็นสัตว์เฉลยมาถึงรุ่นเนี้ย
เดี๋ยวเอาของกินไป
ย้ายของกิน
ใช้ได้แต่ว่ามันอันนั้นชาร์จบ่อยมันก็เลยตูดหลวมๆหน่อย เอากล่องนี้ไปนี่เอาของนี้ไปนี่ของเขา นี่เข็มจิ้มติมเนี่ยหนูเอาเข็มจิ้มติมเก็บดีๆลูก
เก็บแล้ว
เข็มมันน่ะเก็บดีๆแล้วเข็มจิ้ม
แม่นแหละสำคัญได้นะ
ฝามัน
อ๋อฝานั่นปิดนั่นบอก
สีเหลืองๆนี่แหละ หรือไปเอายัดไปข้างในอีก
ได้ผีสาก
โอ้น้องจับมันยังไม่ขาย
โอ้ ย
จับยังไม่ขายเลย
โอ้โอ้โอ้
นี่แล้ว
เก็บเองเก็บเองงง
เก็บเองลืมเอง
เห็นกล่อง
เก็บเองลืมเอง
ก็บ่เป็นต้อง
เนี่ย
บ่
เฉพาะประสานจิตเฉพาะบัตรคนเดียวก็มี เดี๋ยวโทรหาคนนั้นโทรหาคนนี้ คนนี้จะปวดหัวคือคนนี้ คนนี้ถ้าเขาไม่พร้อมก็ไม่มามันไม่พร้อม
เลย
เออเอาไปสอดไว้ข้างใน หาตั้งนาน
เออน้อง
ในฝาอันนึงฝาที่ใส่กล่องตัวนี้
อยากเป็นมันนักแล้วยังขายบุญใช่กันยา
อยู่ในกล่องพอ
ยังมีแต่นายพี่น้องพี่
เปิดเห็นไปหาอยู่ถุงกับบ่เห็นนะ
ดีถ้าน้องมวยเปิดท่าน เอาว่าชันละว่าวุ่นเลยเหรอ
ฝาสีเหลืองๆอ่ะ
ตัวก่อนนั่นก็เสื้อเครื่องตัวเก่า
โนได้เบิร์ด
อันนี้ไปฟัง
ได้เบิดได้
ไปฟังคนเดียวลูก
ได้เบิด
อย่าฟังหลายคน
โอ้ยก่อน
แต่ไม่แน่มันดังขึ้นมาเป็นเร่งดี
แมนได้เบิร์ด
วอลุ่มมันดังกันอีก
บ่คักแต่บ่มีไม้นะพ่อ
เอาของ
ยังบ่ครบ
เดี๋ยวจะส่งไปไอ้ฝึกร้องเพลงกับคุณแม่นิ่มนวลก่อน
โอ้
เดี๋ยวกลับมาไปดู
คือสิคักเลยแม่นบ่
แมน
ห้องเพลงไป
ลูกทุ่งสาวเมืองนาแพก
เมืองนาแพง
พ่อบ่เอาไม้มาแล้วก็ให้น้องฝึกอันก่อนสิขึ้นเฮือนว่าขึ้นบ้านใหม่
จับฝึกจับไม้อย่างเงี้ยดิ
เอ้ยหนอมันจะแต่แค่พิธีเขาก็ยาวไหม
ยาว
พิธีหน้าไม่ละ
ทั้งวัน
เออ
ก็แล้วแต่
สงสัยกี่เดือน
บ่เฮาลีดให้เฮาเด้ เฮาอย่ามวนเนาะ
ม่วนทั้งวันได้แล้วเนาะ
แม่ชาวบ้านนี่มาแล้วเพิ่นก็ผูกแขนแล้วเพิ่นก็สิเมื่อเนาะอันนี้เจ้าภาพมาเอง
ทางคนขอนแก่นมาน่ะ
แต่ละสามจำปีได้
เอ้
เขา
จัดเบิดมื้อเลยแม่นบ่น้องมวย
เป็น ที่มีลำโพงออกมาด้วย
น้องมวยเจ้าผ้านี่จัดแต่เมื่อคืน
เปิดเต้น
ยันห้องอื่นเศร้า
ไอ้ตัวนี้สู้เขาไม่ได้หรอกรถบัสเขามีลำโพงเบิ่มเบิ่มเบิ่ม
เลย
เห็นรถไอ้นั่นไหม
สาคอยยันสี่หาสายเลย
น้องปลาไล่คือบ่ขอบคุณพ่อเพิ่นได้ดอก
จ้า
ขอบใจได้พอที่ซื้อให้
เอ้า
สงสารหมาหน่อย เอากินขนม เอากินนมไหม เอาขนมไปให้ลูก
ทำไรทำไรทำได้ต้องดีใจเจ้า
ถ้าอนาคตมีก็ซื้อขึ้นมาเพิ่มมาเพิ่มมา ต่อไปอนาคตอาจจะใช้ไอโฟน
ยิ้มไม่หุบ
50,000ก็ได้
ยิ้มไม่หุบ
นะ
ยิ้มอย่างเดียวดี
ขับโศกแล้วโศกอีกเนาะโศกโศกเรื่อยๆเลยอันนี้เนาะ
ครับโชคตลอด
แม่
ใช้เปิดมันเพิ่งอ่ะ
เบิ่งหาเอากล่องมาดูสาม ยี่ห้อหยัง
ยี่ห้อ Samsung A35 5G ใส่แล้วขนาดยังบ่ทันลิ้นได้ยังยิ้มก่อนเลยแสดงว่าโทรศัพท์นี่อารมณ์ดีอะนี่ เนาะ
โทรศัพท์อารมณ์ดี
คนดีกว่าได้อารมณ์ดี
เออแต่ดีใจดีใจนะมีดาเอ้ย
ดีใจน้ำน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เย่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 
น้องมวยก็นั่งยิ้ม
แสลมออก
ดีใจแน่นอนเนาะ
ใจแทนน้ำปลา
เลย
บอกพี่น้องเนาะ
โน้ตแต่ยังไม่ได้ข่าวบอกเลยว่า YouTube มันเข้าได้หรือเปล่าว่า Gmail เครื่องโหลดมันยังเข้าบ่ได้
โอ้
ต้องเอาลงไปแปลกถึงว่าได้
เพิ่นซื้อให้แล้วก็เพิ่นเฮ็ดได้ก็ตั้งใจเฮ็ดได้เด้อ
เลย
เอา
ใครหรอก
ใจพ่อเพิ่นซื้อมาให้เนาะ
เจ้าของก็เป็นนางเอกช่องอยู่เนาะ
ช่องเจ็ด
นางเอกถ่ายทอดเองเลยบาดนี้
แบบว่า เวลาน้องหมวยเฮ็ดกะน้องอันน่ะน้องปลาเป็นนางเอกให้ เวลาน้องปลาสิถ่ายกะน้องหมวยเป็นคนจับกล้องให้
แม่น
จะรับกันบ่
คันอยากเป็นนางเอกบัดซองก็ให้น้องเตี้ยมาเป็นมือกล้องให้
อยากเป็น
มวยคู่ฮะ
จะเป็นภาษา
น้องติ๊ก เขามีลายด้วยซะ
หลายคนจับกล้อง
เด้อเอาดีมกดีใจน้ำเด้ออีหล่าเด้อ
ไปสิเปิดลองเบิ่งนะลองหาดังอยู่บ่
เนาะ
อ๋อยกไว้นี่เฉย
เปิดเป็นอยู่บ่
เขายังถึงจะ
อุ้ยเนาะ ข่อยว่าแล้วต้องมา โอเคโอเคฮู้แล้วฮู้แล้วว่าใส่บลูทูธนะ
ได้แล้วเนาะ
บ่เพิ่นว่ายังบ่มีเพลงเพิ่นว่า
มันยังเสื่อมปิดคลิป
กำลังสากเบ็ดก็สากแบดอยู่เพิ่นว่า
ก่อน
โอเคโอเคเนาะ
เคสทำไม
มีเคสหยังแน่นอน
ทางนี้มัน
ติดให้เรียบร้อยบ่
ทางแจมันมีเคสอันนี้
อ๋อเพิ่นติดใส่กระโตโดยตรงนั่นน่ะ
คนและมีแต่ไปหาซื้อเสื้อผ้าหน้าแพร่ไส้บัดนี้
ให้เคลื่อนบ่มีเสื้อผ้า
ใส่เสื้อผ้าหน้าแพร่แล้วเนาะ
สิใช่ให้เพิ่นสีใดก็เลือกเอาบ่
บ่ได้ใส่
สีอยู่บ่จ๊ะ
หยัง
ปกติมันก็มีเคสอย่างเนาะบ่มีบ่
เจ้าบ่ได้แถมมาบ่
บ่เห็นนะ
แต่คือว่าอะไรส่วนหลายซัมซุงบ่ค่อยมีเลยซัมซุงอะ
มีแต่เฮาซื้อเอาเอง
แม่น
มีแต่มาหาซื้อ
บ่ถ้าอยู่พุ่นเพิ่นบ่ค่อยให้ปานใด
แม่น
ถ้าอยู่ลาวเฮาก็เฮ็ดแถมอย่าลูกค้าบ่เข้า
เออ
แถมตลอดเนาะ
แม่นแม่น
อยู่ไทยน่ะสิบ่ค่อยแถมมีแต่ซื้อเอาเองเนาะ
เลย
ก็จะแถมแต่ชาสักแวดหยังได้เนาะ
เลย
เอาต้องมี
อ่ะจังใดก็ดีมกดีใจนำได้ออีหลาเด้อเนาะได้รับโชคสองสั้นสามสั้นสี่สั้นก็ว่าไป <laughs> หลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะถือว่าพอเพิ่นมารอบนี้ก็จัดหนักจัดเต็มอ่ะโอเคสำหรับพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็สิปิดคลิปเพียงสำนี้เด้ออ่ะสบายดีอีหลาทั้งสอง
สบายดี
อ่ะโอเค พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ทางสาวมุกดาก็โอ้ดีมุกดีใจน้ำน้องเพิ่นนี่ก็ให้ทางพอกรเพิ่นกินข้าวกินน้ำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะจากไหนก็ขอบคุณขอบใจ FC ประชาชนทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี